ครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิป วันนี้ก็มาดูนาครับ หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกหนัก ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ มาดูก็นี่ครับ ตามมุมนาครับ ประมาณนี้ครับ จะมีแต่เศษต้นข้าว เศษฝุ่นต้นข้าวเก่านะครับ จะมากองกันอยู่ตามมุมนานะครับ ถ้านาใครที่เสมอ มีความเสมอไม่เท่ากันก็ น้ำก็จะมาไหลกองอยู่ที่มุมเดียวก็เศษข้าวก็จะมากองอย่างนี้ครับ ถ้าปล่อยไว้ก็มันทับต้นข้าวนะครับเนี่ย เวลาน้ำมันลดลงก็มันจะทับต้นข้าว วันนี้ก็เลยมาทำการตักออกครับ นี่ โดยใช้เหล็กย่างครับ DIY นะครับ กับด้ามไม้ถูพื้นเก่าเชื่อมใส่ ไปตักอย่างนี้ครับ อยู่เบาๆนะครับ เดี๋ยวต้นข้าวมันจะหลุดออกตามนะครับ จะตักอย่างนี้ครับ โอ้ มดกัด มดกัด เหยียบถิ่นเจ้าที่ครับ เมื่อกี้โดนลุมครับ เยอะ เจ้าที่แรงนะครับ ก็ทำการตักออกนะครับ ตักไว้บนคันนาแหละครับ ครับ นี่ก็คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งของชาวนานะครับ ที่ทางรัฐบาลเขาประกาศไม่ให้ทำการเผา ก็จะเจอปัญหาประมาณนี้ครับ ตักครับ เอาพอที่มันตักได้นะครับ ตรงไหนที่มันตักไม่ได้ก็ปล่อยมันครับ เดี๋ยวต้นข้าวมันจะหลุด นี่ก็ข้าวประมาณ 1 สัปดาห์ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนนาข้างก็อันนี้น่าจะประมาณ 3 วัน อาจจะ 2 คืน 3 วันฝนตกใส่ ต้นข้าวก็จะพอดีครับ อันนี้ก็จะกำลังแตกหน่อ กำลังแตกหน่อ กำลังโผล่ อันนี้ก็ได้ครับ ถือว่าไม่เป็นไร นี่นะครับ แบบนี้ถือว่าผ่าน ถ้าฝนตกใส่แล้ว หว่านแล้วฝนตกใส่ ถ้าน้ำไม่ขังก็ไม่เป็นไรครับ เกิด หรือน้ำขังแล้วน้ำมันแห้งไปก็หลังจากน้ำแห้งมันก็เกิดใหม่ครับ ถ้าบางท่านใจร้อนก็จะเอาข้าวมาหว่านทับบนซ้ำก็จะทำให้ข้าวมันถี่ ถี่เกินไป นี่ครับ ตามมุมก็จะมีแต่เศษ <coughs> ต้นข้าว หรือถ้าไม่ตักออกก็รอถ้าน้ำมันลด เราก็มากอบโกยขึ้นได้ครับ ถ้านาไหนที่เขามีรถไถเป็นของตัวเองแล้วก็จะไถหลายรอบ ฝุ่นในฟางข้าวมันก็จะไม่ค่อยมีครับ มุมนาตามมุมน้ำอะไรก็จะสะอาด ไม่มีเศษต้นข้าวนะครับ แต่อย่างว่าแหละครับ ทุกอย่างมันคือการลงทุนครับ ถ้าเราจ้างอย่างเดียวก็หลายรอบก็ไม่ไหวเนาะครับ พี่น้อง <coughs> นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับ 2568 กรมอุตุก็ยังประกาศนะครับ ว่ายังมีร่องมรสุมนะครับ ยังพาดผ่านอยู่นะครับ จนถึงวันที่ 25 เลยนะครับ ก็ถือว่าดีครับผม นาบางที่ก็ยังไม่ได้หว่านเลยครับ อันนี้ตกมาก็ดินมันจะได้แน่นนะครับ ข้าวที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดตามหลัง เพราะว่าหว่านตั้งแต่ดินยังแห้งนะครับ ชาวนาครับ เช้าไม่ได้ครับ ฝนตก หลังฝนตกนี้ต้องมานาเลยครับ ชาวนา เยอะครับนานี้ เผาก็เผาไม่ไหม้หรอกครับ เพราะว่าฝนมันตกใส่แล้วครับ แล้วมาเผามันไหม้ไม่หมดครับ นี่ก็ครึ้มนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ถ้าจะมาก็คงจะมาตอนเย็นแหละครับ ถ้ามาอีกหนักก็ โอ้โห น้ำก็เยอะแล้วครับ ทีนี้ต้องทำการแบ่งน้ำออกจากคันนาแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังแบ่งไม่ได้ครับ นาบางที่สูง บางที่ต่ำ ครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ กดแชร์กับช่องทำได้ก็ทำนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ โทรศัพท์เสีย เลยยังใช้ปุ่มกด เลยไม่ได้ทำคลิปทำอะไรครับ ครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ